สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอเรื่องการจัดการโลจิสติกส์โดยสรุปขั้นตอนสำคัญตั้งแต่ผังคลังสินค้า การไหลของสินค้า ไปจนถึงตัวชี้วัดการใช้ประเมินประสิทธิภาพครับ สไลด์ต่อมา Layout คลังสินค้า ภาพนี้แสดงขั้นตอนการไหลของสินค้าในคลังตั้งแต่การผลิตเสร็จบันทึกเข้าสต็อก ตรวจสอบปริมาณและเชื่อมต่อ กับการนับสต็อกแบบเรียลไทม์เพื่อป้องกันการขาดหรือ backorder เมื่อมีคำสั่งซื้อระบบจะสร้างแผนจัดการและรายการหยิบสินค้าก่อนเข้าสู่ขั้นตอน Delivery สรุป flow นี้ช่วยให้การควบคุมสต็อกสินค้าแม่นยำ ลดของหายและ สามารถ ทำให้การส่ง มอบรวดเร็วขึ้นครับ สไลด์ต่อมา flow การรับ เก็บ ส่งสินค้า ภาพนี้เป็นผังการจัดวางพื้นที่ในคลังสินค้าตั้งแต่รับสินค้าตรวจสอบเก็บในชั้น Selective Pallet Rack ไปจนถึงการหยิบสินค้าบรรจุ Packing และส่งออก ผังแบบนี้ช่วยให้การไหลของสินค้าเป็นในทิศทางเดียวกัน ลดการเดินซ้ำซ้อนและประสิทธิภาพในการจัดเก็บ และจัดส่งครับ อินโฟกราฟิก เค พี ไอ และผลผลิต สไลด์นี้เป็นตัวอย่าง เค พี ไอ และ Key Performance Indicator ซึ่งใช้วัด ภาพ งานโลจิสติกส์โดย เค พี ไอ มี สาม ส่วน คือ Key สิ่งสำคัญที่ต้องควบคุม Performance ผลงานการทำงาน Indicator ค่าตัวเลขที่ใช้วัดผล การมี เค พี ไอ ช่วยให้ประเมินว่าระบบจะทำงานดีแค่ไหน และควรพัฒนาในด้านใด เพื่อส่งมอบสินค้าได้รวดเร็วและผิดพลาดน้อยลงครับ โปรแกรมและทักษะที่ใช้ ผลงานนี้ผมใช้ Canva และ Diagram Flowchart และ Infographic นอกจากนี้ยังฝึกทักษะการวิเคราะห์ Process และสื่อสารข้อมูลโลจิสติกส์ให้เข้าใจง่าย ทักษะเหล่านี้เป็นพื้นฐานที่สำคัญสำหรับการเรียนรู้และการทำงานด้านโลจิสติกส์ครับ สรุปครับ การ present นี้ แสดงทักษะในการวิเคราะห์วาง Layout และสื่อสารข้อมูลด้านโลจิสติกส์ ผมเชื่อว่าทักษะเหล่านี้จะช่วยให้ผมพร้อมเรียนและทำงานด้านโลจิสติกส์ได้อย่างมั่นใจและมีประสิทธิภาพขอบคุณครับ